สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ ทุกคนนะครับ เช้าวันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์สีแดงสวัสดีทุกคนนะครับ อัปเดตสภาพอากาศวันนี้ที่พระประแดงนะครับผมเช้าเช้าไม่เช้าเท่าไหร่แล้วนะเจ็ดโมง บรรยากาศโดยรอบๆนะครับ บรรยากาศโดยรอบๆก็เงียบเหงาอย่างนี้นะครับ ไม่มีรถสักหนึ่งคันเลยวันนี้ รู้สึกว่าดีนะครับถ้าเป็นแบบนี้จะได้ไม่เหนื่อย เงียบเหงาครับ เงียบเหงาไปหมด มีแต่เสียงนกเขาร้อง นกเขามีครับกรุงเทพนกเยอะแยะ ตามถนน ถนนก็เงียบครับวันอาทิตย์ เป็นวันพักผ่อนของหลายๆคนหลายๆครอบครัวนะครับ วันพักผ่อน แต่อาชีพอย่างพวกเรานี่ครับ เจ้าพนักงานรักษาความปลอดภัย วันอาทิตย์เราก็ทำครับ วันอาทิตย์เราก็ทำ ไม่ทำเราก็ไม่มี ไม่รู้จะหยุดทำอะไรก็ จะไปเที่ยวไปอะไรหยุดก็มันก็เลยวัยแล้วครับ เลยวัยที่จะไปเที่ยวแล้วหมดวัยแล้วครับพูดง่ายๆหมดวัยแล้ว วัยหมดวัยหมดไฟแล้วไม่เหมือนสมัยก่อนมากรุงเทพใหม่ๆเนาะ กรุงเทพก็รถเมล์ บาทหนึ่ง แต่ก่อนรถเมล์ หนึ่งบาท หนึ่งบาทห้าสิบ สุดสาย หนึ่งบาทตลอดสาย ขี่เที่ยววันอาทิตย์เที่ยว เที่ยวไป ทุกที่วันอาทิตย์ แต่ก่อนอยู่โน่นครับบางอ้อบางพลัดใกล้ๆจังหวัดนนทบุรี ไปดูหนัง นนทบุรี ไปดูหนังไปเที่ยวท่าน้ำนนท์เที่ยวจังหวัดนนท์แล้วก็ไปเที่ยวสนามหลวง เที่ยวสนามหลวงเที่ยวไปทุกที่ เที่ยวสนามหลวง แต่ก่อนรถยังไม่เยอะรถยังไม่แน่นเท่าไหร่ยังไม่ติดเท่าไหร่ ยังไม่เจริญพูดง่ายๆ แถวบางอ้อบางพลัดกลางคืนยังไปนอนเล่นอยู่กลางถนนได้เลย ไม่มีรถมา เงียบเหงาเลยแต่ก่อนดึกๆรถไม่มีสักคันนึง มียามมั่งกลางคืนเขามาเคาะประตู เคาะอะไรแป้งแป้งแป้งเคาะบอกเวลา พูดไปก็มากรุงเทพนานแสนนานแล้วล่ะ นานแล้วตั้งแต่สมัย อายุสิบเจ็ดสิบแปดปีมากรุงเทพ มาแรกๆกรุงเทพก็ยังไม่เจริญนะครับ เที่ยวไปโน่น นั่งรถเมล์ที่บาง ไกลเลย นั่งรถเมล์จากบางอ้อไปบางแคคิดดู รถเมล์สายหนึ่งศูนย์แปดมั้งแต่ก่อน สองศูนย์สามนี่นนทบุรี สนามหลวง ร้อยสิบนี่เทเวศ นนทบุรีเทเวศ สิบนนทบุรีเทเวศไป ถนัดเลยนั่งรถเมล์แต่ก่อน เที่ยวสนามหลวง นั่งต้นมะขามกินถั่วกิน อะไรไปเรื่อยเปื่อยไป นั่งรถเมล์ไปเที่ยวสนามหลวงแต่ก่อนเลยนะ พูดใหม่ก็เหมือนใหม่ทุกวันนี้น่าจะ ไม่รู้รถเมล์ยังมีอยู่ไหมไม่รู้มีมั้งเนาะ แต่เขาไม่นิยมกันหรือว่านิยมเหมือนเดิมหนักกว่าเดิมหรือเปล่าแต่รถติดหนักกว่าเดิมอีกเนาะ แต่ก่อนรถไม่ค่อยติดหรอก อยู่บางอ้อ บางพลัดบางอ้อบางกรวย พระรามพระรามหกนะ แถวพระรามหกนะ พระอารามหกพระอารามหกเงียบดีจริงๆวันนี้ พูดถึงมากรุงเทพก็ สามสิบกว่าปีแล้วล่ะ อยากกลับไปอยู่บ้านอยู่ช่องแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวคิดถึง ญาติพี่น้องแล้วล่ะ อยากกลับไปอยู่บ้านเราแล้ว อยากกลับไปอยู่บ้านเราแล้ว นานๆจะมีรถวิ่งมาสักคันถนนก็สุขสวัสดิ์สี่สิบห้านะครับผม ขอบคุณทุกคนครับที่รับชม บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกัน เจอกันอีก เทปหน้าครับเอ่อวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย